สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 20 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับ เพื่อถูกใจนะครับ ก่อนอื่นขอสรุปผลฟุตบอลที่ให้ไว้หน้าช่องเมื่อคืนนะครับ 2 คู่นะครับ ก็ มา 1 คู่ก็ตาย 1 คู่ครับ ก็ถือว่า win-win นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ นาโปลีมาแค่ 1 ลูกนะครับ ไม่ข้ามกำแพงนะครับ 1.5 แต่ว่าบาเยิร์นก็เต็มคำนะครับ 4-0 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางเหมือนเดิมนะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันนะครับ ก็จะไวหน่อยนะครับ วันนี้ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่าง ฟูแล่มพบเชลซีนะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับ คู่นี้ก็ เชลซีบุกมาต่อที่ 0.25 นะครับ สูงที่2 ครึ่งควบ3ช่วงนี้ก็ ถือว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเชลซี ส่วนฟูแล่มก็ต้องการแต้มเชลซีก็ต้องการแต้มนะครับ เพื่อลุ้น top four นะครับ ฟูแล่มก็ต้องการแต้มนะครับ เพื่อจะ ลุ้นฟุตบอลถ้วย อย่างน้อยก็ต้อง ยูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ต้องการประตูทั้งคู่นะครับ คู่นี้ผมมองไปที่สกอร์สูงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3คิดว่า3ประตูน่าจะถึงนะครับ คู่นี้ฟันธงไปที่สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นสเปนลาลิก้านะครับ เวลาตี 2นะครับ เป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ คู่นี้เรอัลมาดริดเปิดต่อที่1ลูกนะครับ สูงที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ คู่นี้ก็มองไปที่สกอร์สูงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าต่างทีมต่างต้อง ลุ้นคะแนนนะครับ อย่างเรอัลมาดริดก็ต้องลุ้น แชมป์นะครับ เพราะว่าเหลือไม่กี่ถ้วยนะครับ แชมป์ลีกก็ยังมีโอกาสนะครับ ตามบาร์ซ่าอยู่ คู่นี้ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ3ประตูเพราะว่าต่างทีมต่างต้องการประตูนะครับ ต้องการแต้มนะครับ ผมมองบนนะครับ คิดว่าน่าจะยิงกันเยอะนะครับ คู่นี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ2คู่วันนี้แนวทาง สกอร์สูงทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจแนวทางมากกว่า2คู่ในกลุ่มเราก็มีให้นะครับ มากกว่า2คู่มีให้ทุกวันนะครับ ยิ่ง วันเสาร์อาทิตย์ก็มีบอลสดตลอดให้นะครับ ก็อย่าลืมครับสนใจเข้ากลุ่มก็ทางเข้ากลุ่มที่หน้าปกคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียง2คู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ